สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ มาเรียนวิทยาศาสตร์กับคุณครูอิสรีย์ นนท์ธีระจรูญนะคะ คุณครูตุ๊กติ๊ก วันนี้เราจะเรียนเรื่อง การจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิต นะคะ ซึ่งสอดคล้องกับตัวชี้วัดว 1.3 ป 4/1 ก็คือจำแนกสิ่งมีชีวิตโดยใช้ความเหมือนและความแตกต่างของลักษณะของสิ่งมีชีวิตออกเป็นกลุ่มพืช กลุ่มสัตว์ และกลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์นะคะ ซึ่งตัวชี้วัดนี้นะคะ เนื้อหาตัวชี้วัดนี้ก็จะมีจุดประสงค์ อยู่ด้วยกัน 4 จุดประสงค์ มีจุดประสงค์อะไรบ้างเอ่ย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ จุดประสงค์ตัวที่ 1 นะคะ ก็คือสังเกตและบรรยายลักษณะของสิ่งมีชีวิตแต่ละกลุ่มได้ จุดประสงค์ตัวที่2นะคะ ก็คือเปรียบเทียบความเหมือนและความแตกต่างของลักษณะ ของสิ่งมีชีวิตแต่ละกลุ่มได้ จุดประสงค์ข้อที่3นะคะ จำแนกสิ่งมีชีวิตออกเป็นกลุ่มโดยใช้ความเหมือนและความแตกต่างของลักษณะสิ่งมีชีวิตเป็นเกณฑ์ และ จุดประสงค์ตัวสุดท้ายค่ะ ก็คือมีความสนใจใฝ่เรียนรู้และมุ่งมั่นการทำงานนะคะ ก่อนที่เราจะเรียนเนื้อหานะคะ คุณครูมีรูปภาพ นะคะ มีรูปภาพให้นักเรียนดูนะ ให้เวลาดู 2 นาทีนะคะ เมื่อดูเสร็จแล้วนะคะ คุณครูก็มีคำถาม นะคะ ถามนักเรียนว่า นักเรียนบอกคุณครูได้ไหมคะว่านักเรียนพบสิ่งมีชีวิตอะไรบ้างเอ่ยในรูปภาพตัวนี้ นะคะคำถามตัวที่2ถ้าให้นักเรียนจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิตในภาพ นักเรียนจะจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิตได้กี่กลุ่ม และใช้เกณฑ์อะไรมาพิจารณาในการจัดกลุ่ม ยังไม่ต้องตอบคุณครูนะคะ ยังไม่ต้องตอบคุณครูตอนนี้นะเก็บคำตอบไว้ก่อนนะคะ แล้วเราค่อยมาดูเฉลยกันว่าสิ่งที่นักเรียนตอบน่ะถูกหรือผิดนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนเนื้อหากันก่อนดีกว่าเนาะ การจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิตนะคะ ถ้านักเรียนสังเกตนะคะ ถ้า ลูกๆสังเกตจะพบว่ารอบตัวของลูกๆนี่จะพบสิ่งมีชีวิตอยู่มากมายหลายชนิด เพื่อให้ง่ายต่อการศึกษานะคะ นักวิทยาศาสตร์เขาก็เลยมีการจัดกลุ่มของสิ่งมีชีวิต โดยใช้สิ่งที่มาพิจารณาในการจัดกลุ่มหรือว่าจำแนก ซึ่งเรียกว่าเกณฑ์นะคะ โดยใช้ความเหมือนหรือความแตกต่าง อย่างเช่น การเคลื่อนที่การสร้างอาหารหรือว่าการสังเคราะห์แสงนะคะมาเป็นเกณฑ์ในการจำแนกซึ่งนะคะเขาสามารถจำแนกได้เป็น3กลุ่มใหญ่ๆ3กลุ่มใหญ่ๆมีอะไรบ้างเอ่ยกลุ่มแรกนะคะก็คือกลุ่มของพืชนะคะกลุ่มที่2ก็คือกลุ่มของสัตว์นะคะและกลุ่มที่3ก็คือกลุ่มที่ไม่ใช่พืชไม่ใช่สัตว์ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันดีกว่า นะคะ มาดูซิว่า กลุ่มสิ่งมีชีวิตกลุ่มใหญ่ๆ3กลุ่มนี้นะคะกลุ่มพืชนะคะเป็นยังไงเอ่ย กลุ่มพืชนะคะก็คือกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่เขาสามารถสร้างอาหารเองได้นะคะโดยใช้รงควัตถุก็คือสารสีเขียวนะคะหรือที่เรียกว่าคลอโรฟิลล์นะคะก็จะสังเคราะห์แสง แต่ว่ากลุ่มพืชนี้นะคะจะไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นะซึ่งแตกต่างจากกลุ่มของสัตว์กลุ่มของสัตว์นี่ก็คือกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถสร้างอาหารหรือว่าสังเคราะห์แสงได้เพราะฉะนั้นกลุ่มของสัตว์จะต้องกินสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหารเพื่อให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นะคะแต่กลุ่มของสัตว์นี้นะคะ สามารถเคลื่อนไหวแล้วก็เคลื่อนที่ได้ อย่างเช่นแมว ไก่เป็ด ปลาดาวนะคะ มาดูตัวที่3นะคะก็คือกลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์นะคะก็คือกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่นอกเหนือจากกลุ่มของพืชและสัตว์นะ ถ้าไม่ใช่กลุ่มพืชและไม่ใช่กลุ่มสัตว์แล้วเป็นอะไรล่ะคะ อย่างเช่น รู้จักเห็ดไหมคะเห็ด ราพวกเชื้อโรคพวกเชื้อแบคทีเรียพวกเชื้อไวรัสนะคะพวกจุลินทรีย์หรือจุลชีพ ที่มีขนาดเล็กมากพวกนี้ถ้ามีขนาดเล็กเวลาดูนะคะจะต้องใช้กล้องจุลทรรศน์ส่องดูถึงจะสามารถมองเห็นนะคะบางชนิดนะคะสามารถที่จะย่อยสลายพวกซากพืชซากสัตว์ได้แต่ว่าบางชนิดนี่ ก็มีประโยชน์ในกระบวนการผลิตยารักษาโรคหรือใช้ในการหมักอาหารกลุ่มนี้นะคะ บางชนิดเคลื่อนไหวได้บางชนิดเคลื่อนไหวไม่ได้หรือว่าเคลื่อนที่ไม่ได้บางชนิดนะสังเคราะห์แสงได้แล้วก็บางชนิดนี่สังเคราะห์แสงไม่ได้ เพราะฉะนั้น จากรูปภาพตัวนี้นักเรียน ตอบได้ไหมคะว่า สิ่งมีชีวิตเนี่ย แบ่งออกเป็นกี่กลุ่ม ได้คำตอบหรือยังคะคำตอบก็คือ3กลุ่มใช่ไหมคะใครตอบถูกมั่งเอ่ยนะ3กลุ่มนะคะกลุ่มใหญ่ๆ3กลุ่มก็คือกลุ่มของพืชกลุ่มของพืชถ้าจากรูปภาพก็อาจจะเป็นพวกใบบัว ดอกบัว พวก พืชต่างๆนั่นแหละค่ะแล้วก็ถ้ากลุ่มของสัตว์ก็จะมีอะไรมั่งคะแมลงปอปลา เต่ากบใช่ไหมคะแล้วก็กลุ่มที่ไม่ใช่พืชไม่ใช่สัตว์ก็อาจจะเป็นพวกเห็ด แล้วก็พวกจุลินทรีย์ใช่ไหมคะ ได้คำตอบแล้วนะคะ ทีนี้เพื่อเป็นการทบทวนว่านักเรียนเข้าใจเนื้อหามากน้อยแค่ไหนนะคะคุณครูก็จะให้นักเรียนทำใบงานนะคะใบงานที่1เรื่องการจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิตนะคะก็จะมีใบงานให้ใบงานหน้าตาแบบนี้นะคะ ให้นักเรียนดูรูปภาพสิ่งมีชีวิตที่คุณครูกำหนดให้นะคะจากนั้นก็สืบค้นข้อมูลนะคะแล้วก็บันทึกข้อมูลลงในตารางอย่างเช่นคุณครูยกตัวอย่างอย่างเช่นรูปภาพนกนะคะ นกนี่ นักเรียนก็ต้องพิจารณาว่า นกนี่สามารถเคลื่อนไหวหรือเคลื่อนที่ได้ไหม นกนี่สามารถสังเคราะห์ หรือว่าสร้างอาหารเองได้ไหมนะคะจากข้อมูลที่ได้ นักเรียนจะจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิตนกนี่เป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตแบบไหน ใน3กลุ่มที่คุณครูอธิบายไปเมื่อสักครู่นะคะก็บันทึกลงไปนะคะทั้งหมดนี้มีกี่ข้อเอ่ย1 2 3 4 5 6มี6ข้อนะคะคิดว่าลูกๆคงจะ เข้าใจแล้วก็ทำได้คงไม่ยากเกินไปนะคะอ่ะสุดท้ายคุณครูขออนุญาตทบทวนเนื้อหาอีกครั้งหนึ่งนะคะ กลุ่มสิ่งมีชีวิต นะคะเพื่อให้ง่ายต่อการศึกษานักวิทยาศาสตร์เขาก็จะแยกออกเป็น3กลุ่มใหญ่ก็คือกลุ่มของพืชกลุ่มพืชก็คือสามารถสร้างอาหารเองได้เคลื่อนที่ไม่ได้เคลื่อนไหวไม่ได้นะคะกลุ่มที่2ก็คือกลุ่มของสัตว์กลุ่มของสัตว์นี่ไม่สามารถที่จะสร้างอาหารเองนะคะต้องกินสัตว์อื่นต้องกินสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหารเพื่อ สามารถดำรงชีวิตอยู่แต่ว่ากลุ่มของสัตว์นี่เคลื่อนไหวแล้วก็เคลื่อนที่ได้แล้วก็กลุ่มที่3ก็คือกลุ่มที่ไม่ใช่พืชและไม่ใช่สัตว์นะคะกลุ่มนี้เนี่ย บางชนิดเคลื่อนไหวได้บางชนิดเคลื่อนไหวไม่ได้บางชนิดสร้างอาหารเองได้บางชนิดก็ไม่สามารถที่จะสร้างอาหารเองได้ นะคะเข้าใจนะคะ สุดท้ายท้ายสุดคุณครูก็ คาดหวังว่าลูกๆนะคะจะทบทวนเนื้อหาแล้วก็ทำการบ้านนะคะแล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะอย่าลืมช่วยงานบ้านคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะเดี๋ยวพบกันกับ เนื้อหาถัดไปนะคะบ๊ายบาย